สวัสดีครับผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊ก ปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้น้องวุฒิ เรียนรู้การซ้ำ ยางนาแล้งครับ เออถึงเวลาที่จะใส่ปุ๋ยยางครับ ครับผมใส่ปุ๋ยผมผมใส่ปุ๋ยเป็นอย่างน้อยครับ ก็เลยจะมาแนะนำน้องวุฒิ นะครับ แล้วก็ขนาดปริมาณที่เหมาะสมที่จะใส่ ไปนี่น้องวุฒินางก้นอยู่นี่
ดีครับ
<coughs> คือเรียนทุกอย่างมาสั่นโอ้คือเอาคักเอาแน่แต่ว่า โอ้พอนี่ คือ ที่อยากเรียนก็ไอ้นี่เหตุผลเนี่ยเป็นอย่าง
เออเฮ็ดของเจ้าของนี่แหละ
บ่
ของเจ้าของ
คือไอ้พิสูจน์เห็น
แม่นครับ
เออไอ้พิสูจน์เห็น
มาเห็นเด้เด้
เห็นแล้วแม่นบ่ครบทุกอย่างเลยนะเอาปุ๋ยมานี่มานี่ เอาหัวโคมมาด้วย มันบ่เห็นได้นี่มืดนี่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 อยู่นี่นี่ อันนี้หัวโคมสำรองอาจ อันบ่จำเป็นอย่าไปใส่นะ
ครับ
หัวอัน สายซาดอยู่หั่น คันจำเป็นอีหลีก็ไปซาดอยู่เถียงอบต.ตุ้ย นี่ <coughs> ปุ๋ยเนี่ย อันตัวน้อย สามอ่ะใส่ปุ๋ยไนโตรเจนหลายสิบห้า
อืม
สามสามหรือสิบแปด สี่ห้า ใส่เพื่อหยัง เพื่อให้มัน สูงมันใหญ่ให้มันเกินหญ้า
อืม
เฮาเสียบ่ได้ดูแลบ่ต้องเสียยุ่งเสียหญ้ายาก ในปีแรกนะ
ครับ
พอปีสองดึงสอบแดงมาดู เริ่มปีสองอ่าใส่ห้าห้าสามศูนย์ นี่นี่นี่เบื้องข้างสอบนี่เออนี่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  ห้าห้าสามศูนย์ยี่ห้อยี่ห้อใดก็ได้ คันมี หรือบ่สั่งกันเน้นตัวให้หนักๆนะ อย่างตัวสีบ่อ่อนสีบ่อัว ว่าไงคืออย่างที่ตัวไปเสียหญ้าให้อ้ายฮะ ตัวจับต้นยางเขาเบิ่งบ่เป็นจังได
แม่น แข็งดีแข็ง
เออ
บ่ไปนำลมดอก
บ่ไปน้ำลม อ่ามาวันนี้ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวจะให้น้องวุฒิผสมใส่หัวคม ใส่หัวใส่หัว
ตักเอาดอกบ่ฮึ
บ่ บ่ได้ใส่หลายเด้ เอาเปิดเนี่ยเปิดเนี่ยไอ้ถือมือถือ เปิดจุกหัน
แม่นครับ
อันนี้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยเอเวอเรสต์ เป็นปุ๋ยธาตุรองธาตุเสริมบ่แม่นเอเวอเรสต์ไหม โอทูโอทู อย่าให้สอบขาดถุงขาดนะ นี่กระป๋องตัก กระป๋องตัก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาหลายบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิตวงให้ แป๊บนึงครับแป๊บนึง เห็นปลากระป๋องบ่นี่ เอาถือ ตักตัวนั้น ตัวนั้นป๋องนึง ป๋องนึง หาร้องครับเสือนี่บ่จำเป็นต้องใส่หลายก็ได้นะครับ อ่า
ต้องต้องสามแม่ครัวเลยเนาะ
ป๋องหนึ่งมัดไว้เลี้ยวแล้ว มัดไว้เออ เนี่ย นะครับ มัดไว้มัดดีๆอย่าให้มันระเหยทิ้ง มามันนี่มาปุ๋ยตัวนี้มันนี่ ยังคมใส่ เปิด อืมนี่ วางไว้ใต้บุละค่อยหยิบใส่
เท่ากันบ่
พอกันปองโอ้บอบอได้ทอตัวนี้สองปอง สองปองพ่อไปเป็นอาหารละธาตุหลัก ธาตุหลักต้องสองปอง ปอง อ่า หลักใส่ปอง อันนี้คือคำนวณแค่สิบต้นนะนี่เฮ้ย
อืม
คำเป็นทั่วไปก็ใส่ถ้วยก็ได้มีถ้วยอยู่นั่นข้าวที่ใส่หลาย เออตีเลย ยันเอาใส่อีกปองหนึง แค่สิบต้นสามต้นนี่ พอเฮาสามแค่นั้นแน่ เออได้บ่ เรียงเต็มรถมัดไว้วันนี้กระป๋องเอาไว้ทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ยมันสิเสีย ปลากระป๋องทิ้งข้างนอกมัดเลย โลด ที่มัดไว้นี่บ่ให้ปุ๋ยมันระเหยทิ่มเด้เพราะไนโตรเจนมันสิระเหยทิ่ม ครับผม คนให้เข้ากัน บ่วงนี่คือ ออกข้างนอกค่อยจัดมัดแล้วเนาะ
อ่าโอเค
อ่ะปิดหัวโคมไว้ สิพาน้องวุฒิไปสาม อ่าไปใส่ปุ๋ยอย่างสามครับ คนให้เข้ากันเอาอธิบายเรื่องปุ๋ย ปุ๋ยธาตุร้อนธาตุเสริมเนี่ย คันแม่นเปรียบเทียบให้ อ่าเปรียบเทียบให้อาหารการกินของเขาก็คือแก้ว สังเกตว่าผู้เฒ่าอ่ะ กินหนึ่งปลาปิ้งปลาแกงปลาคันบ่มีแก้วแฮวสิบ่อยากกิน
แต่บักหุ่งก็ถามหาแก้วผู้เฒ่าบ้านเรา
บ่
ยอมแหละ
เข้าใจบ่ นี่ตัวเห็นโอทูมันบ่
ครับ
ปุ๋ยสีน้ำเงินนั่น นั่นล่ะ ก็คือกัน พวกอาหารหลักก็คือข้าว อันแกงปงแกงปลานี่คืออาหารหลักคือพวกไอ้ที่ใส่นี่ ไอ้พวกที่ใส่ที่ไอ้ใส่ป๋องเดียวน่ะ คือคล้ายๆเปรียบของคือแก้วน่ะอ่ะผมขอหยุดไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะย่างไก่นะเออคนเข้ากันแน่นะ
โอเคเข้าแล้ว
เออไปไปไปเดี๋ยวหยุดไปก่อนนะครับย่างไก่อยู่จังหน่อย เวลาไหล
เอาไปดิ
เอาไปติ๊กเดียวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวจะอธิบายก่อน อันที่เห็นผมสามนี่ครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน มันตายย้อนผมจ้างคนมาฉีดยาฆ่าหญ้า เขาเจ้าก็นวลใส่เต็มที่เนาะเขาจ้างผมฉีดเขาเจ้าไม่ได้สนใจอย่างผมเลย มับหมาไปสิบกว่าต้นกว่าผมที่เห็นได้ บ้าบ้าหนักไหมไป อยู่แต่ละปุ๋ย เออไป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 หิ้วไปตัวนึงครับผมว้าวว่าเรียกกูคักแท้ว่าซั่นดอกว่าเถียงกับเว้าหยังก็บ่ได้อ่าวางไว้นี่ละวางไว้นี่ละอ้าวปุ๋ยมาพี่มาพี่ปุ๋ยใส่หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาได้นี่เฮ้ยเออกรอกใส่
พี่พี่ นี่ครับ
เออกรอกใส่นั่นล่ะ
นี่เลย
เออก็หดน้ำให้ใส่หลายบ่ได้เด้จงจำไว้ว่าต้นน้อยก็ใส่น้อยแต่ให้ใส่ดูดูใส่ดูประมาณสิบห้ามื้อหรือสามสิบมื้อก็ใส่นี่หนึ่งช้อนชาถามว่าหดน้ำดูบ่จากสองมื้อสามมื้อหดก็ได้ครับหดฝักบัวนึงครับไปไปเบิ่งต้นอื่นไปใส่ถาก็ได้เอาป้องไม้ก็มีได้นี่บุตรมาทิ่มอยู่นี่เออมันมีประโยชน์เนาะใส่เอาบัดนี้ไอ้ที่เป็นผู้ใส่ได้บาทนี่ไอ้สอนตัวละตัวเทน้ำไอ้นี่ก็หดน้ำ
ใส่ได้ด้วยหันได้ใส่แล้ว
ใส่ละเออเออใส่หลายบ่ได้เด้เหลืองเหือหมดเนี่ยเอียงข้างเทน้ำนะเทน้ำใส่เอียงก็สร้างให้เอียงข้างติ๊กน้ำมันสิบ่เหี่ยพออืมมันเดี๋ยวเต็มเอาเบิดนั่นล่ะถามมาสามมือสี่มือหกเทื่ออืมอาทิซ่าจักหน่อยนะครับอยู่หลายต้นดอนนี้แม่นเบิดครับใส่เอาไก่บ่เสร็จนวลใส่ของผมบ่ได้สนใจอย่างผมเลยอ่ะผมมาเงือตาแตกกันเว้าหยังก็บ่ได้ปากเสเบอยู่โอ้ว่าดีผมเห็นก่อนนะไปตัวตัวหานัดจังซี่บ่บุด
หาจังไหน
หิวหิวกระติกบ่ต้องไปใส่บัวก็ได้หิวกระติกสองกระติกไปเลยนะ
เอ้อันละเครื่องมันบ่
เออใส่อันละครึ่ง
เอาตัวนี้ใช้บัวสักประมาณนี้
โอ้ใส่บ่รถพอดีเดี๋ยวบ่ต้องใส่ใส่อันละครึ่งเพราะว่าคันหิวกระติกมันได้สองติกไงมันได้สี่ต้นไงเอาเต็มเลยเอาหิวไปเครื่องติกนะคำนวณนะ
ติ๊กหนึ่งสิได้สองบัว
อืมประมาณนั้นพอติกหนึ่งกับหกลิตรกับอย่างละครึ่งอ่ะเห็นมั้ยไปเอาฟ้าฟ้าปิด
ฝาฝานี่
อืมหิวมาสองติกเลยเด้อ
ครับ
ไอ้ที่ใส่ปุ๋ยถ่าคือผมเป็นคนนิสัยอย่างนี้ครับคันสิเรียนคือเรียนจริงๆครับผมบ่สอนคนแต่ปากครับผมบ่มัก คันสอนคนแต่ปากบ่มัก ต้องเฮ็ดเอง ดำเนินการเอง ใส่เอง เรียนรู้ ศึกษา ทุกอย่าง เรื่องปรุง เรื่องปุ๋ย เรื่องทุกอย่างครบทุกอย่างอะครับ คันอยากเรียนอีหลีนะ คันบ่อยากเรียนก็แล้วไปนะ เอียงข้างลง เออ ยกขึ้นสูงจักหน่อย ประมุคำนวณไว้ประมาณจักครึ่งหนึ่ง เออ พอบ่เบิ่งดูเครื่องติ๊กหั่น เบิ่งเครื่องติ๊กก่อน
อีก
เออ หน่อยหนึง เออ พอพอพอ ไปหิ้วไปอีก
โอ้อีกหลายอยู่เด้อละอ้าย
ฮะ
อีกหลายอยู่
หลายอยู่ เอาใส่อีก ใหญ่จักหน่อย ใส่หลายจักหน่อย พอพอ
ตัวนี้มันหลุมใหญ่
ไปไปไป ส่วนอื่น ใส่สักเครื่องติ๊ก ตัวนี้ตีแหละจะได้ตัดใหม่อีกอยู่นี่ มันกอกยากนี่ <laughs> มันกอกยาก เข้าใจใช่ปะ
ครับ
หมอวุฒิเด้อเป็นคนเฮ็ดให้นี่ครับ ซ้ำ มันมีแต่คนผีบ้าเท่านั้นที่สิสร้าง เป็นว่ามันกอกยาก มันความอายว่าบ่
แม่น
เออ หัน <laughs> มันบอกว่าอยากลง ว่าสั่งเอาเหล็กมาถังทางอีกจักเทื่อหน่อย ให้มันใหญ่แล้วกัน ปากมันน้อยมันกอกยาก เอา หยุด หยุดคลิปแค่นี้นะครับเนาะ เพราะว่ามันยาวแล้ว มันอัปโหลดช้า ขอบคุณครับ